สบายดีท่านผู้ชมเนาะ นี่คือบรรยากาศยามเช้า อยู่ที่หมู่บ้านเผ่าตองเหลือง ในขณะที่กำลังตะเว็นขึ้น เริ่มจะวิดหัวภูปลายภูแล้วเนาะ เป็นเวลาประมาณ 7 โมงเนาะ ตอนนี้เนาะ 7 โมงเช้า โอ้ บรรยากาศกำลังงามบ่ ตะเว็นขึ้นแล้วนี่ พอดีตะเว็นมุมหัวภูเป็นหน่วยใหญ่เนาะ และนี่ก็คือภาพธรรมชาติบรรยากาศยามเช้าที่หมู่บ้านเผ่าตองเหลือง ทางด้านล่างก็จะมีสักจึกและบุญนำ เพิ่นกำลังเบิ่งแม่เฒ่ามีนึ่งข้าว และนี่ก็คือไฮ่ของบ่าวโนน เพิ่นกำลังฟันจะเริ่มปลูกมันต้นเนาะ หลังจากแห้งแล้วก็สิจูด จูดแล้วก็สิเอามันต้นมาปลูกเนาะ เขาจะได้แบ่งกัน <coughs> เขาจะแบ่งกันก็คือ ฝั่งนี้เป็นของบ่าวโนน ฝั่งนั้นไปเป็นของสาวลีเนาะ สาวลีเพิ่นจะปลูกมันต้นคือกัน แล้วก็ปลูกไปจำนวนหนึ่งแล้วเนาะ เนาะ วันนี้ก็สิพาทุกคนมาชมบรรยากาศยามเช้า ว่าจะเป็นแนวใด พอดีเบิ่งช่องอ้ายน้องเพิ่นก็ลมกัน ถ้ามีก็แม่นน้องแม่นกคนหนึ่งเขาเช้า อันนี้เรื่องบรรยากาศ แล้วก็มาตอบคอมเมนต์บรรดาท่านด้วยเนาะ ตอบคอมเมนต์ หลายคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามานะทุกคนเนาะ นี่ บ่าว kikeo ก็อ่านหมดทุกคอมเมนต์แหละ แล้วก็กำลังตอบทุกคอมเมนต์เนาะ เพราะอยู่เทิงนี้มันมีสัญญาณแด่ที่สามารถตอบคอมเมนต์ได้เนาะ นี่จะอาศัยช่วงเวลายามเช้าพักผ่อนหน่อยหนึ่ง แล้วก็มาตอบคอมเมนต์บรรดาพ่อแม่ FC ทั้งหลายเนาะ เดี๋ยวจะน้อยจะพาทุกคนลงไปลุ่มเนาะ ไปชมบรรยากาศอยู่ด้านลุ่ม เพราะว่าเฮือนหั้นเนาะ เฮือนสาวลีนะทุกคนเนาะ ขอแจ้งอันนี้เด้อ เพราะว่าเดี๋ยวนี้พวกเฮากำลังว่าสิสร้างเฮือนสาวลี แต่ว่าบังเอิญเนาะ ทางแขวงเนาะ เพิ่นก็ได้มา เอิ้นว่ามาพัวพันมาติดต่อเนาะกับบุญนำ เพิ่นก็สิเป็นผู้สร้างให้ว่าซะ ฉะนั้นบุญนำก็เลยได้คิดไล่ออกแบบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วจากนั้นก็อีแม่นทางแขวงเพิ่นจะผู้รับผิดชอบต่อในการมาสร้างเลยเนาะ ฉะนั้นเฮาก็จะบ่ทันได้สร้างเทื่อช่วงนี้เนาะ มีแต่ถ้ารอทางแขวงเพิ่นลงมาจัดตั้งปฏิบัติเลยเนาะ ฉะนั้นก็รอๆ ไปนำกัน เพราะว่าเพิ่นจะปลูกให้อีกตื่มประมาณห้าหลังว่าซั่นเนาะ ห้าหลังเลย เฮ็ดห้าหลังเลยว่าซั่น นี่เพิ่นกำลังออกแบบแล้วก็สิลงมา มาปลูกมาสร้างให้ มาปลูกให้เนาะ มาปลูกบ้านให้เนาะ ฉะนั้นเฮาก็รอเพิ่นทางแขวงทางจังหวัดหั้นแหละเนาะ ลงมาสร้างให้เลยเนาะ ฉะนั้นบ่าว kikeo กับบ่าวบุญนำแล้วก็บ่าวสักจึกก็จะได้ชะลอการสร้างเฮือนสาลีไว้ก่อนเนาะ ก็จะบ่ได้สร้างเทื่อ เฮาจึงได้รอนะทางจังหวัดเพิ่นมาสร้างให้เลยเนาะ เป็นจำนวนห้าหลังเลยเนาะ นี่ก็ชี้แจงบรรดาท่านไว้คือนั้นเนาะ เดี๋ยววันนี้เฮาก็จะไปชมบรรยากาศอยู่ทางด้านลุ่มนำกันเนาะทุกคนเนาะ เจ้าแม่เฒ่านกเพิ่นก็นึ่งข้าวอยู่ลุ่มพุ้นนะ เดี๋ยวไปเบิ่ง ตอนเช้า บรรยากาศยามเช้าเนาะทุกคนเนาะ โอ้ บุญรอดน้อยยังบ่ตื่นเทื่อ โอ้ สิกเข้าแล้ว สิกแล้วเข้านะ อู้ โอ้ อายมันขึ้นไล่ เฒ่ามีลุกตื่นแต่เช้า มันลุกตื่นแต่เช้ามานึ่งข้าวได้เนาะ เฒ่ามีเนาะ มื้อนี้จะขึ้นไปพุ้นเนอะ ขึ้นบ้านเทิงเนอะ ช่วยก่อนเนอะ เออ เขากำลังขึ้นไปเนาะ ค่อยไปนำเด้อ ไปนำกันเด้อ ถ้าค่อยเด้อ เด้อ สิไปเอาเครื่องไปให้นะ พรไทย เอามีเอาหยังไปให้เราเด้อเนาะ ถ้ามีบ่ไปติ ไปบ่
ไป
ฮะ
ขึ้นภูบ่รอดไป
บ่รอดไป <laughs> ก็ลองย่างไปเด้อว่า บ่ไปโดนแล้วเด้เนาะ บ่ไป บ่ใช่ แม่เฒ่ามีนี่บ่ขึ้นไปจักเทื่อไทยเนาะ
บ่ไป
บ่ไปละ
ก็ทางนี้ก็บ่ไป ขึ้นภูบ่รอดไป
ขึ้นภูบ่รอดไป โอ้ย ขึ้นบุดเดียวหนึ่ง ขึ้นน้อยเดียวหนึ่ง บ่ใช่ขึ้นหลาย แต่กี้ยังขึ้นหลายกว่านี้เนาะ ตอนแต่กี้เจ้าก็ย่างขึ้นภูเนี่ยเนาะ เดี๋ยวนี้เมื่อยแล้ว
ย่างไป อยู่ เอ้า บ่รอดย่างไป
บ่รอดย่างไป สิกโดนแล้วบ่เขาเนี่ย หากเอาสิกนี่
สิกแล้ว จะเป็นปากมัน
เออ ให้มันสุกพื้นก่อนเด้อ เข้ามันเข้าเนี่ยแล้วค่อยปรุง โอ้ นี่สติ๊กตำเผ็ดไว้เนาะนี่นะ ตำเผ็ดผงไว้เนาะ เอาไปใส่ของกิน ขั่วแล้วตำหน่อยเนี่ย สร้างเฮ็ดก่อนนะ สติ๊กเฮ็ดหรือเจ้าเฮ็ด ติ๊กเฮ็ดอันนี้นะ
ເອົາໄປຕຳໃສ່ອັນນັ້ນຜັກເລີຍ.
ນີ້ ເອົາໄວ້ໃສ່ກິນເນາະ.
ແກ້ວ.
ພໍປົງໄດ້ແລ້ວບໍ່?
ສຸກແລ້ວ.
ສຸກແລ້ວ ປົງແມ.
ສຸກແລ້ວ ປົງ.
ປົງໃສ່ພີ້ກໍໄດ້. ເຄາະເອົານ້ຳລ້າງອອກ. ອັນນີ້ໃສ່ນີ້ແອບອ່ະ. ນ້ຳນີ້ໃສ່ນະ ເອົານ້ຳມາລູບໆໜ້ອຍໜຶ່ງ ນ້ຳຫັ້ນນະ ເອົານ້ຳລູບໆ ບໍ່ໃຫ້ມັນຕິດເຂົ້າ. ເອົານ້ຳມາໃນເປີດກອກໃຫ້ມີບໍ່? ເອົາມືໃສ່ ເອົາມືເຈົ້ານະ ມືເຈົ້າລູບໆ ເຮັດແບບນັ້ນແຫຼະ ມືລະລູບໆ ເທົ່າລະ ບໍ່ຕ້ອງໃສ່ຫຼາຍ ໃສ່ຫຼາຍແລ້ວມັນຊິປຽກເຂົ້າ. ດຽວລະ ເອົາໃສ່ ບໍ່ໃຫ້ເຂົ້າຕິດ ເອົາໃສ່ນີ້ ອັນນີ້ກະແມ່ດາວນີ້ກະໃສ່ນ້ຳແລ້ວນີ້ ໃສ່ນ້ຳແລ້ວບໍ່? ໃສ່ນ້ຳບໍ່ໃຫ້ມັນຕິດ. ແອບເຂົ້າແອບໃດ? ໃສ່ສອງແອບເນາະ ແອບນີ້ກໍໄດ້ບໍ່? ອັນນີ້ເດ້ນີ້ ນີ້ ວັນນີ້ກ່ອນກໍໄດ້ ໃສ່ສອງແອບຫັ້ນເອົາ. ໄກເດີເຈົ້າອະ <laughs> ເຈົ້ານີ້ໄກ.
คือ <laughs> ถ้ามีต้มน้ำนั้นเนาะ ถ้ามีต้มน้ำกินกาแฟตอนเช้านะ
กิน
กาแฟ โอ้ ก็กินยาก มันเป็นขี้ฟืนเนาะ ก็คือกันนะ ตอนกวดๆ ดีๆ เลย
ควายแล้วก็มาอีหลี เขาจึงมามักกินข้าว
ถ้าก็ ถ้ามากินข้าว
ก็หากมีหม้ออันมีขวดหั้น เขาบ่ได้ออก ขูดเอา เอาไปมาต้มกิน
คูณ
กับอันนั้น กับอันนั้นก็มากินอันนี้
วันนั้นบอกเขาไปเอาอยู่พุ้นมาต้ม โอ้ ผู้ชายไปเอาอยู่เขาพุ้น เขาซ่านพุ้นมาต้มกิน มานึ่งกิน
ขูดอันนี้แล้วก็อันนั้นกูหม้อก็ไปขูดเอา เอามาต้มกิน
อีหลีถ้าเอาอยู่หั่นแล้วเนาะ
มันเฮาอยู่ที่คนเดียว เฮาก็เอา
เอาหน่อยหนึ่ง
เดียว
โอ้ เพิ่นว่า ว่าอยู่กับเพิ่นเอามาต้มกิน อยู่คนเดียวก็ต้มกินน้อยเดียว เจ้าเขามาอยู่เทิงมีบ่ มีข้าวบ่ แม่นก
สองคน
เจ้าก็มีข้าวแล้วติ ข้าวสารน่ะ มาเอาขึ้นไปแล้วเนี่ย เจ้าน่ะมีบ่ ข้าวสารน่ะ
ไม่อันนี้
ก็ไปเอาอยู่หั่น เอาบ่อนอันนั้นน่ะ
อันนั้นคือเฮา แล้วเฮาอยู่ที่คนเดียว นี่เขาไปอยู่นะ เขาก็มักหวัง อีหลีหวังเขาบ่อยู่แหละ
โอ้ เพิ่นปลูกข้าวเก็บกาออกนำ นี่คือวิธียามเช้าของพี่น้องเผ่าตองเหลืองเนาะ เพิ่นก็
อยู่นี่เลยได้ไปมาแล้วค่ะ อยู่พุ่น มันมาเวียนพุ่น
คำน้อยครับ บ่มาหาเจ้าเนาะ คำน้อยเนาะ ไปซะแล้วบ่ฮู้เลยบ่ คำน้อยนะ
อ้าว คำน้อยก็บ่เห็นมาน่ะ
คำน้อยบ่เห็นมา
นี่แม่อีนี่
แน่ เราไปสายเจ้าเห็นบ่
บ่ เขาบ่เห็น
บ่เห็นเลย
ไปผู้
ว่ามาทนา ก็เป็นเยื่อหันหวังเขา หวังปลาดุก หวังหมากแตง หวังสาลี แล้วเขาอยู่ ก็หวัง นี่ไป
สาลีหวง ปลาดุกหวงเขา แล้วนี่
บ่เห็นว่า
ลูกเนี่ย บ่แม่นลูกเขาบ่ ลูกเนี่ย
ลูกเขามี โดยฮู้แหละ ໃສ່ຫັ້ນແຫຼະ ໃສ່ແອັບນີ້ເດ້ ໃສ່ສອງອັນເດ້. ພໍບໍ່? ແອັບດຽວ ໃສ່ເບິ່ງ ແບ່ງເຄິ່ງເອົາອັນນີ້ເດ້. ແບ່ງເຄິ່ງຊະເອົາ. ເທົ່ານີ້. ອັນນີ້ນີ້ເດ້ ເອົາ ອັນນີ້ຂອງແອັບນີ້ ອັດໄວ້ ນີ້.
ໂອ້ ເຊື່ອຫັ້ນແຕ່ມັນຕິດ.
ເອົາໄວ້ນັ້ນນະ ໂອເຄ ໄດ້ສອງແອັບ ຮຽບຮ້ອຍ. ແລ້ວເຂົາມີໃສ່ຕົ້ມນ້ຳ ອູ້ ໄດ້ເຂົາຕົ້ມນ້ຳກິນກາເຟ ຕົ້ມໝໍ້ນ້ອຍກ່ອນນະ. ປາດຸກ ນ້ຳລະ ຕົ້ມອັນນີ້ນີ້ເອົາເນາະ. ນົກ ຄ່ອຍຕົ້ມນ້ຳນີ້ເອົາ ຄ່ອຍຕົ້ມເອົາກໍໄດ້. ຕົ້ມນ້ຳກາເຟ ຕົ້ມໃຫ້ຫຼາຍໆຄົນ. ເຈົ້າກໍກິນບໍ່ກາເຟນະ?
ຕົ້ມ ຕັກນ້ຳໃຫ້ມັນຕົ້ມກ່ອນ.
ເຕີມແລ້ວກໍກິນເນາະ ນ້ຳຟົດແລ້ວກໍກິນເນາະ. ເອົາຟືນໃສ່ເດີ. ພໍແລ້ວ ບໍ່ໃຫ້ມັນຫຼົ່ນອອກ. ສະນີ້ ໄດ້ແລ້ວເນາະ ຫຼາຍແລ້ວເນາະ. ໃສ່ຟືນຕັ້ງໄຟຊະເດີ. ຟົດແລ້ວເອີ້ນບອກຂ້ອຍເດີ. ເອົາກາເຟມາກິນ.
ພໍດີເອີ້ນ.
ນີ້ຄືບັນຍາກາດຍາມເຊົ້າຂອງພີ່ນ້ອງເຜົ່າຕອງເຫຼືອງ. ໄອ້ບຸນຫຼອດກໍຕື່ນແລ້ວ ມັນຕື່ນມາຫຼິ້ນແຕ່ເຊົ້າແລ້ວພຸ້ນນະ. ເຮັດຫຍັງແຕ່ເຊົ້າແທ້? ເຮັດຫຍັງ? ລົມປ່ອງຫັ້ນເດີ. <laughs> ຄານໄປຫັ້ນເດີ ຕົກໄດ້ກໍຄານໄປຫັ້ນນະ. ຕົກເຮືອນໃດ. ນັ້ນນະ. ເອີຍ ສົດໃສແຕ່ເຊົ້າເດ້. ວ້າຍ ສົດໃສຊື່ນບານແຕ່ເຊົ້າ.
ใส่ชุดมาแต่เช้า สบายดี สบายดีท่านผู้ชม ตาน้อยเว้าดีๆ ก็ สบายดีท่านผู้ชม บุญรอด ผู้หนึ่งก็สบายดีท่านผู้ชมนี่เนาะ บุญรอดเนาะ เว้าได้ก่อนเนาะ ย่างมาก่อนเนาะ สบายดีท่านผู้ชม ว่าแหละ
บางอย่าง
เอาเนาะทุกคนเนาะ ถือว่าคลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ตื่นเช้ามา แล้วก็บรรยากาศยามเช้าของพี่น้องเผ่าตองเหลืองของพวกเราเนาะ มีนึ่งข้าวนึ่งน้ำเรียบร้อยเนาะ แล้วก็พบกับบุญรอดยามเช้า ตื่นเช้ามาสดใสพร้อมเลย อยู่ท่ามกลางป่าดงใหญ่เนาะ ป่าดงใหญ่ที่หมู่บ้านบ่าวโนนเนาะ แล้ววันนี้จักหน่อยเราก็จะเดินทาง กินข้าวกินน้ำก็เดินทางออกไปหาเขาพ่อคิง พ่อคนไทยเนาะ ทางเทิงเนาะ เอาสบายดีเนาะทุกคนเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็คือเก่าเนาะ อย่าลืมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็ที่สำคัญคือเบิ่งคลิปบ่ข้ามโฆษณาเนาะ ให้กับบ่าว kikeo เนาะ แล้วก็บ่าว kikeo จะขอลาไปเพียงเท่านี้เนาะทุกคนเนาะ ในวันคลิปบรรยากาศยามเช้า แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สบายดี